วันนี้จะทานชาลิปตันกับขนมเปี๊ยะ เดี๋ยวรอให้เขาชานั่นสักครู่ก่อน อากาศดีมาก กรุงเทพประมาณ 28 องศา อากาศดีมากเลย มาดื่มชากับปาริดานะคะ วันนี้ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไส้ฟักไข่เค็ม ชาลิปตัน แต่ปาริดาเป็นคนใจร้อนน่ะ จะกินชาร้อนไม่ได้ แล้วก็จะเอาน้ำแข็งมาใส่ ให้มันเย็นเร็วขึ้น เป็นเรื่องปกติของคนไทยที่กินอะไรก็ใส่น้ำแข็ง กินน้ำแข็งกันเป็นปกติวิสัย อันนี้ดอกลีลาวดีข้างบ้าน นี่หอมมาก หอมมาก หอมมาก อันนี้เราก็ อุ๊ย ดื่มได้เลยนะเนี่ย ดื่มได้เลย โอ้ย หอมชื่นใจ เราไม่ต้องรอ ขนมเปี๊ยะ Chinese dessert ชื่นใจ และมีแรงทำงานต่อ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.